วันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของพัฒนาที่ดินจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ได้ลงมาตรวจติดตามเยี่ยมแปลงพื้นที่ของผู้ใหญ่สายันพุ่มก่ำซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหา ซึ่งเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบล หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของจังหวัดอ่างทองนะคะในพื้นที่สามไร่ แล้ววันนี้ในพื้นที่ของสามไร่ของท่านผู้ใหญ่สายันเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการขุดพื้นที่กักเก็บน้ำโดยมีการใช้ปริมาตรดินขุดไม่เกิน สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร
ถูกใจถูกที่ถูกเวลา ยกสูงเรียนรู้ก้าวสู่ศูนย์พัฒนา smart farmer ต้องมาสมบูรณ์แบบครบวงจร
วัตถุประสงค์ในการขุดบ่อของกระทรวงเกษตรในโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเราน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการพัฒนาพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ในรูปแบบกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่แล้วก็เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บกักน้ำสำหรับทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ทั้งในส่วนกิจกรรมหลักและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องตลอดทั้งปีและก็เพื่อฟื้นฟูภาคการเกษตรภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมุ่งเน้นเกษตรกรที่มีความตั้งใจและเอาใจใส่อย่างจริงจังนะคะ สำหรับพื้นที่ของผู้ใหญ่สายันนะคะ เป็นจอบแรกของจังหวัดอ่างทองที่เป็นสระขนาดสามไร่นะคะ ท่านผู้ใหญ่สายันนะคะ ช่วยแจ้งนิดนึงค่ะว่ามีความสนใจอย่างไรกับโครงการนี้ และโครงการนี้มีประโยชน์อะไรกับทางผู้ใหญ่บ้างคะ
ครับในส่วนของ ผมนะครับสายันพุ่มกำในเรื่องของเจ้าของแปลงนะครับในโครงการของหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ เดิมทีแล้วได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการสื่อสารทางเว็บต่างๆและก็ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ของกสนะครับเกษตรสหกรณ์ของจังหวัดอ่างทองรวมทั้งหน่วยงานที่ร่วมทุกหน่วยงานนะครับในส่วนตัวของผมนั้นในเรื่องของทฤษฎีใหม่นั้นเป็นที่เข้าใจอยู่แล้วและอยากทำมาอยู่แล้วว่าในเรื่องของศาสตร์พระราชาในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่เราทำแล้วได้อะไรมาบ้างเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ทฤษฎีใหม่ สามสิบ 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 และสิบ นั้น ในหลวงท่าน รัชกาลที่เก้าได้ทิ้งมรดกให้เกษตรกรของเราได้สืบสานในต่อไปนะครับ ในส่วนของผลประโยชน์ที่จะได้รับทำต่อไปนั้นพื้นที่ของผมเนี่ยในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเนี่ยเราได้ รับสนับสนุนจากงบประมาณเรื่องการขุดบ่อนะครับ เรื่องที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของรัฐบาลที่ที่มีโครงการมาช่วยเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ต่อไปอย่างแท้จริงนะครับ ครับ สวัสดีครับ
วางรากฐานการทำงานของกระทรวง เรื่อง New Normal อย่าได้ห่วงทางข้างหน้า คนทำงานต้องเติบโตและก้าวหน้า เตรียมพร้อมรับมือสู่การเปลี่ยนแปลง
และขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราขุดบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการฝึกอบรมให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ แล้วก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะมีทั้งกรมส่งเสริมการเกษตร กรมประมง แล้วก็กรมปศุสัตว์นะคะ จะมาทำการมอบปัจจัยการผลิตและส่งเสริมให้กับเกษตรกรได้มีการเพาะปลูกและเลี้ยงดูสัตว์ต่อไปค่ะ เพื่อเป็นจุดศูนย์เรียนรู้หรือว่าขยายผลในการเพิ่มมูลค่าในการจำหน่ายสำหรับจังหวัดอ่างทองของเรานะคะ เราจะมีการขุดทั้งหมด สี่สิบหก บ่อนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เอ่อ เกษตรกรที่ได้เข้าร่วมโครงการกับเราแล้วนะคะ ขอให้ท่านคอยรอรับฟังการประสานจากเรานะคะ ว่าเราจะไปประสานในการขุดบ่อของท่านเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เพื่อเกษตรกร เพื่อประชาชน